โอเคก็ อีกสักรอบแล้วกันช่วงนี้ติดอยู่ใน Sweet Bonanza งอมแงม อุ๊ย อ๋อ ครั้งก่อนผมแตกไปนี่ว่า โอเค นี่ก็เอางบมาสองหมื่นเหมือนเดิม อ๋อ ไอที่แตกจำได้ละ ทฤษฎีสามไม้โง่ๆ เขาเรียกว่าช็อตวัดใจอะไรก็เกิดขึ้นได้ นี่ไง วันนี้ ก็ มาชิวๆแหละ สองหมื่นพิชิตแสนอ่ะ ก็ ใจจริงก็เคยอยากทำนะ คอนเทนต์ที่แบบ หลักหมื่นไปหลักแสน แต่แบบ มันต้องไปหาเกมว่ะ ไอ ใน Sweet Bonanza นี่โอกาส ยากมากๆ เยี่ยม ไอ้หนู อ่า โชกุนแบบปิกาจูมาก บอกเลย โอ้ กูนึกว่าขาดทุน โอเค ไม้แรก มีกำไร เขาเรียกกำไรหลอมๆ เลิกเลยได้ไหม กำไรแบบ คอมโบดีอย่างว่า กำไรพันหนึ่งนะเนี่ย กำไรหนึ่งพันมันไม่ตื่นเต้นเท่ากับกำไรหนึ่งหมื่น แต่พักหลังรู้สึกว่าเอาเข้ามาสองหมื่นแล้วแบบ รู้สึกดี ไม่หักโหมตัวเอง แล้วก็ยังมีกำไรด้วย แต่อย่างที่บอก อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามีปรับอีกก็ เฮ้ย โอ้ ขออีกสักนิดนึงก็ยังดีนะ โอเค ไม่เจ๊งแล้วแหละ อมยิ้มม่วงนี่บอกเลย เป็นอะไรที่ฟิลโคตรดีที่แบบ <coughs> เขาเรียกว่าไงวะ ที่เป็นแบบ <coughs> มันเป็นตัวที่ราคาแพงอ่ะ ยิ่งเยอะก็ยิ่งแพงนะ ไอ้เกมพวกเนี้ย ดูดิ โอเค สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เฮ้ย โอเคผม รู้สึกว่าคันคอแบบ นิดนึง อุ๊ย คูณห้าสิบ โอเค หายคันคอเลยก็ได้ ไม่ขาดทุนเรื่อยๆเลยว่ะแต่แบบ เหลืออีกสิบรอบ มึงต้องแตกมั่งแล้วแหละ จริงๆ ถ้ามึงไม่แตก กูบอกเลย คลิปนี้จะเป็นคลิปประจานมึงแน่นอน บอกเลยนะ โอเค อมยิ้มน้ำเงินมาต่อเนื่อง ตัวคูด รับรองบอกเลยได้แบบ หยุมหยิมหยุมหยิมอะ ร้อยสองร้อยร้อยสองร้อยอะ เชื่อนะอุ๊ย
Nice.
คูณร้อย คูณสี่ <coughs> ว้าย คอก็จะแตก จริงๆก็นึกว่าเป็นโควิดแล้ว แต่ก็ตรวจแล้ว น่าจะกินแบบพวกน้ำอัดลมเยอะ โอ้ ตัวแบกอีกแล้ว อะไรสองพันเจ็ดร้อย เลิกเลยก็ได้นะเนี่ย จริงๆ แต่ขอ อีกสัก อีกสักนิด อีกหน่อย
Nice.
อีกคืบเดียว โอ้โห อมยิ้มม่วงกู ท็อปฟอร์มป่ะวันนี้อมยิ้มม่วง บอกเลยเป็น โอเคกำไรหนึ่งหมื่นแล้ว ไม่ต้องพูดมากก็ ไม่เล่นละ ได้หมื่นเดียวก็พอแล้ว ผมตั้งเป้าไว้หมื่นเดียวจริงๆนะ แต่ทำไมคอมโบมัน เอ้ย อ่ะ เอาเข้าไป โอเค โอ้ เพราะว่าเลิกเลยดีกว่า หรือว่าเอาไม้พันสอง ได้ไหม ลองซื้อถูกดูดิ เพราะว่าเรากำไรหนึ่งหมื่นแล้ว มาเร็วเค็มเร็วจริงๆว่ะวันนี้ เป็นอะไรที่รู้สึกดีนะ วัน วันไหนที่แบบ เอ้ย มีกำไรไวๆก็รู้สึกอารมณ์ดี ฮัลโหล เฮ้ย รู้เรื่อง ดีแล้วกูไปซื้อไม้แพงชิบหาย หรือว่ากูคิดผิด น่าจะคิดผิด เอ๊ะ คิดถูกแล้วแหละ ดูดิ โอเคก็เลิกเลยดีกว่า อยู่นานเดี๋ยวแม่งขาดทุน โอเค ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตาม มาเดิมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ